ยังไม่ให้ลง
ไปขวางรถหรือเปล่า
ไปขวางรถอะ
ขวางรถ
ไปข้างบนไหมลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เนสใส่ขากระดิ่งรอแล้วนะ พี่เนสใส่ขากระดิ่งนะ วันเนี้ยเปรี้ยวใช่ เออ ภาพแรกคือภาพหาว สบายดีนะครับท่าน หนุกไหมหนัง หนุกแก เฮ้ยวันนี้รองเท้าคู่ใหม่ป่ะ
ใส่มาสามวันแล้วนะ
เอาเหรอไม่เห็นหรอ ไหนดูดิ เอาครูพี่เนทบอกว่าพี่ไว้มาให้เรียกด้วยเหรอ ไปดิ
น้องอยู่ข้างใน
หมดแรง
อะไรยังไม่ได้เริ่มงานเลย
แป๊บเดียวเองวันเนี้ย
เดี๋ยวได้พักอีกสาม แล้วพรุ่งนี้เอ๊ะวันศุกร์เรียน
พรุ่งนี้มีงานปะ
พรุ่งนี้ไม่มีหรอกยันวันอาทิตย์อะยาวอะ ยาวยาวนู่นเลย
ไว้อะไรไว้มีอะไรติด
ใบหยุดวันแรงงานกับเขาปะ
ยังยังไม่หลุดซี่นี้ ซี่หน้าอ่ะ
อะไรติด
ยังมันขาวๆเออนั่นแหละตรงนั้น
ใส่เพชรมา
มันเป็นขาวๆมีไหมมันเป็นขาว
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นยางอันเนี้ยสะท้อน
ๆเออมันเป็นเม็ดๆอ่ะอ๋อเป็นเม็ดยาง เนบอกเนทำยางหายไปทำตรงไหนเนี่ย
พูดผิดอีกไหมว่าวันนี้เบอร์เบอร์ สวัสดีครับ
เออตื่นไหมตื่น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  ปลุกตัวเองไว้ตื่นตื่นตื่น
ช่วงเปลี่ยนโหมดอ่ะ ไปแบบจากเมื่อกี้พูด เนปาลเนาะแล้วไปก็เปลี่ยน เปลี่ยนโหมดกันหน่อยนะครับ
จะสี่ เคลียร์
เคลียร์ตัวเองก่อนตอนเนี้ยรู้สึกจะไม่พร้อม
อะไรอ่ะ เป็นอะไร
ซ้อมซ้อมเปิดรายการหมอ
อ๋อ
ซ้อมเคลียร์ซ้อมเคลียร์
เลยเปิดรายการก็ต้องเคลียร์
ให้พร้อมเลย อืม
สคริปต์ยาวปะล่ะวันเนี้ย มีเรื่องเยอะไหม
ไม่ได้
ใช้ได้
ไม่ได้
ใช้ได้
ดีอะพี่ไม่ต้องไปท่องก่อน
ที่ที่ปากกามีอยู่ป่ะ
เห็นเอมาพี่เลยนึกถึง
ไหนไหนเซ็น
ฮะ
ขอยืม
พี่ปังเหลมอง
เอ้ยนะ
ข้างในด้วยนะ
น้องไบ น้องไบร์ทขออะไร
ดูให้อยู่
ลายเซ็นใหม่
เนสมึงไหม
อ๋อเซ็นต่อ
ชื่อชื่อชื่อยื่นให้ด้วย
เออยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้ได้เซ็นใหม่ไว้เลยจะไปหาของมาเซ็น <laughs> อะไรดี
อ่ะเขียนชื่อให้
ข้างในอีกข้างหนึ่ง เซ็นข้างใน
ข้างในเหรอ
แบบเหมือนของเนท
อ๋อนี่เขียนข้างในเหรอ
ครับ
โอ้วันนี้ลมแรงฮะ ลมเย็นใช่ไหม พี่ปังไม่มืดเหรอ
ไม่ไม่เซ็นไม่ได้อ่ะ
ไม่ถามว่าไม่มืดเหรอไม่ใช่ถามว่าเน็ตอยู่นั่นไหม
มืดมืดลองเขียนดูนะ
อ๋อ
จริงๆมุมเนี้ย อ่ะลองเขียน
อืม
เดี๋ยวจะ
ไว้ต้องกินอะไรที่มันตื่นตื่น
ตื่นไหม
อืม
อันนี้ใบแต่งหน้ามาเองปะ ต้องให้เขาแต่งเอง
นี่ขนาดแต่งมาเองแล้วนะเนี่ย
อืมทำไมอ่ะ
ใสเลยอะ
โอ้ เบื่อว่ะ
ตอนแรกไม่แน่ใจนะ
ทาแต่บีบี ไม่มีแป้ง ทาไม่เป็น
หาไม่
ไม่เป็น
หาไม่เป็น
ทาบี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 เขาทาบีบีมา
ทาบีบี บีบีครีม
อย่าชมมากเดี๋ยวลอย นั่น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 
ดูภูมิเนี่ยไม่น่าได้
อ้าวตกใจนึกว่าพี่เนทมาเห็นขาไม่ใช่ละ
เนย คนละ
มือก็วัน
อย่าง
ไป
ไป
ขอรูปหนึ่ง
ดูไปใส่คู่กันแล้วกันคู่คู่ยังไม่ได้
ก็เดี๋ยวออกมาก็ เอาหน่อย
ขึ้นมา
พี่ว่าจะกลับบ้าน วันนี้ว่าจะกลับรังสิต
แสงโคตรสวย
เออวันนี้ตรงนี้ข้างนอกสว่างดีเนาะ
ข้างนอก สว่าง
ไปไป
ไว้ขอแบบผ้าเน็ตผ้านี้อย่างเงี้ยโชว์มา ผ้านี้แหละ ทำอย่างเงี้ย
ดูหน้าตาพร้อมไม่ ไม่พร้อมชี้เลย
งงอุ้ยโทษโทษ
แสงใช้ก็เลยเกิดดีขึ้นมา
เออว่าจะขอให้นี่ ลืมเลย วันนี้วันเกิดอากิ
เอาไหม
ไม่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  จะขอรูปกล้องหน้าเฉยๆเขารู้จัก จะส่งให้มัน
ขอดิก็ไม่เป็นไร เอาไหมล่ะถ่ายให้
ตาตา
อืมตอนเลิกดีกว่า ตอนเลิกดีกว่า
อากิ